ในค่ำคืนนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเรื่องราวของซอฮาบะห์ที่ผมจะนำเสนอค่ำคืนนี้ชื่อของท่านนะครับท่าน ซุลบิจาดัยนรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับเราจะฟังเรื่องราวของท่านซุลบิจาดัยนนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุจริงๆฉายาซุลบิจาดัยนนะครับเจ้าของผ้าสองผืนเนี่ยนะพี่น้อง ไม่ใช่ชื่อของท่านนะครับจริงๆแล้ว เราย้อนกลับไปนะพี่น้องตอนที่ สมัยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะได้เริ่ม ทำการดาวะห์ที่มักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์นะครับแน่นอนพี่น้องท่านนบีเริ่มงานดาวะห์เริ่มงานศาสนาด้วยความเหนื่อยยากนะครับด้วยความลำบากและด้วยความมุญาดะห์ด้วยความอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถึงแม้ว่าท่านจะลำบากแต่ความมุ่งมั่นของท่านมีสูงมากนะครับพี่น้องรอซูลของเราเนี่ย เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นสูงมากนะครับ มีอุดมการณ์ที่เข้มแข็งมีอีหม่านที่ชัดเจนแล้วก็มีความอดทนซอบัตในบททดสอบต่างๆมากมาย ท่านนบีได้เริ่มทำการดะวะห์ที่มักกะฮ์ ผลหรือว่าแสงสว่างแห่งชัยชนะตอนที่ท่านนบีอยู่มักกะฮ์นั้น แทบจะมองไม่เห็นเลยพี่น้องมุสลิมถูกทำร้าย นะครับมุสลิมถูกอธรรมถูกรังแกจากบรรดามุชริกีนมักกะฮ์นะครับพี่น้องถูกรังแกต่างๆนั่นน่ะ ในขณะที่ท่านนบีกำลังทำดะวะห์อยู่นั้น จนบรรดาซอฮาบะห์ถูกทรมานถูกรังแกถูกฆ่าถูกกลั่นแกล้งต่างๆนั่นน่ะ อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีนะครับพี่น้องทำการฮิจเราะห์ นะฮิจเราะห์คือการอพยพ การเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายจากมักกะฮ์ อัลมุกัรรอมะห์สู่มะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ซึ่งแน่นอนพี่น้องในวันนี้นะครับพี่น้องไปดูเดือนอะไรต่างๆเราถ้าเห็นดวงเดือนถ้าเราเห็นฮิลาลเราเข้าหนึ่งมุฮัรรอม เดือนมุฮัรรอมนี่แหละพี่น้องเป็นสิ่งจารึกและสิ่งที่ย้ำเตือนว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการฮิจเราะห์ สู่มะดีนะห์เริ่มในการสร้างอาณาจักรอิสลามอันยิ่งใหญ่ที่มะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ ก่อนที่ท่านนบีจะอพยพเล็กน้อยพี่น้องครับ ก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะฮิจเราะห์สู่มะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์เล็กน้อย ในตอนนั้นเองพี่น้องหากเราอยู่ที่มะดีนะห์นะพี่น้องลองคิดตามแผนภาพไปกับผมนะ ถ้าเราอยู่ที่เมืองมะดีนะห์และเราต้องการเดินทางไปมักกะห์นะครับพี่น้องในปัจจุบันเนี่ยนะ ถ้าทางขวามือเราเนี่ยมันจะมีหุบเขาหนึ่งภูเขาหนึ่งนะเขาเรียกว่าหุบเขาวารกอน วารกอนเป็นภูเขาพี่น้องอยู่ ระหว่างทางที่จากมะดีนะห์จะสู่มักกะห์ หุบเขาตรงนี้พี่น้องครับ ซุลบิจาดัยนรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ถูกกำเนิดขึ้น นะพี่น้องเกิดขึ้นในหุบเขาแห่งนี้เพราะเป็นกลุ่มชนและเป็นหมู่ชนของพวกซุลบิจาดัยซอฮาบะห์ท่านนี้อยู่ตรงนั้น แต่ ซุลบิจาดัยก็คลอดออกมาตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องไม่ได้ชื่อซุลบิจาด ท่านมีชื่อว่าอับดุลอุซซา อับดุลอุซซาอุซซานั่นคือชื่อของเจวิตตัวหนึ่งพี่น้องที่รักนะชื่อเจวิตตัวหนึ่ง ซึ่งบรรดามุชริกีนมักกะในอดีตให้ความเคารพกราบไหว้บูชา คนในอดีตมุชริกเวลาคลอดลูกออกมาก็ตั้งชื่อว่าอับดุลอุซซาบ่าวของอุซซาตัวนี้ ซุลบิจาดัยนะผมจะเรียกทับศัพท์ว่าท่านซุลบิจาดัยนะเราจะไม่เรียกอับดุลอุซซา ซุลบิจาดัยคลอดตอนนั้นก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการฮิจเราะห์เล็กน้อยนะครับพี่น้องโดยที่ซุลบิจาดัยคลอดออกมาเนี่ยอยู่ไม่นานพี่น้อง ซุลบิจาดัยก็เสียพ่อและท่านก็เป็นเด็กกำพร้า อยู่กับแม่ที่ยากจนซุลบิจาดัยก็ยากจน แต่ในขณะเดียวกันท่านมีลุงอยู่พี่น้องครับลุงของซุลบิจาดัยนั้นเป็นคนร่ำรวยมาก และประกอบกับไม่มีบุตรเป็นของตัวเอง เมื่อเห็นว่าหลานชายของตัวเองนะครับพี่น้องลูกของน้องชายเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ย เป็นเด็กผู้ชายและเป็นลูกเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ ลุงของซุลบิจาดัยจึงเอาซุลบิจาดัยเอามาเลี้ยงดู นะครับพี่น้องเอามาเลี้ยงดูเอามาดูแลเลี้ยงเหมือนลูกเพราะตัวท่านตัวของเขานั้นไม่มีลูก ซุลบิจาดัยเติบโตมาพี่น้องโดยไม่รู้มาเลยว่า ในที่มักกะตอนนั้น เกิดเหตุการณ์เกิดเรื่องราวการดาวะและมีอะไรบ้างในตอนนั้น จนกระทั่งพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฮิจเราะห์มาสู่มะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ ซุลบิจาดัยเริ่มศึกษาและเริ่มรู้ข่าวมาแล้วว่ามีรอซูลคนหนึ่ง นะครับพี่น้องที่ชื่อว่ามุฮัมมัด นะครับบินอับดุลละห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้กล่าวว่าท่านคือรอซูลและทำการเรียกร้องผู้คนสู่ศาสนาอิสลามนะครับพี่น้องในการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวไม่มีการกราบไหว้พระเจ้าหลายองค์เหลืออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ซุลบิจาดัยพอได้ยินข่าวว่ามีนบีผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนบีชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำการดะวะห์และฮิจเราะห์มาที่มะดีนะห์แล้ว ซุลบิจาดัยในความเด็กในความวัยรุ่นในความเป็นชะบาบของท่าน ท่านอยากรู้ครับพี่น้องว่าเรื่องราวของคนที่ชื่อมุฮัมมัดนั้นเป็นยังไง เรื่องราวของคนที่ชื่อรอซูลุลลอฮ์เป็นยังไงทุกๆวัน ทุกๆวันซุลบิจาดัยจะออกมานอกหมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับและก็มาอยู่ตรงถนน เพื่อที่จะดูว่าใครบ้างที่กลับมาจากนครมาดีนะห์ใครบ้างนะครับที่ออกมาจากมาดีนะห์เดินทางไปมาดีนะห์แล้วออกมามาดีนะห์ซุลบิจาดัยจะดักทักแล้วถามว่าเรื่องราวหรือคนที่ชื่อมุฮัมมัดนั้นเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่คนชื่อมุฮัมมัดเรียกร้องเขาเรียกร้องสู่อะไรบ้าง และมุฮัมมัดลักษณะตัวเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ละคนที่ไปเจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องพอออกมาก็เล่าให้ซุลบิญาดัยฟัง คนหนึ่งเล่าสองคนเล่าสามคนเล่าพี่น้องจนท่านซุลบิญาดัยฟังเรื่องราวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเรื่อยๆ ฟังเรื่องราวของท่านรอซูลุลลอฮ์มาเรื่อยๆทั้งที่ตอนนั้น ท่านยังไม่เห็นหน้าท่านนบีแม้แต่ครั้งเดียว ท่านยังไม่ได้สัมผัสมือท่านนบีแม้แต่ครั้งเดียวแต่ใจมันรักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องด้วยกับชักเสียด้วยกับบุคลิกภาพด้วยกับสิ่งที่ผู้คนบรรดาซอฮาบะห์ที่เดินทางออกมาจากมะดีนะห์เล่าและพูดให้กับซุลบิญาดัยฟัง หลงรักในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลงรักในคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลงรักในศาสนาอิสลามโดยที่ซุลบิญาดัยยังไม่เคยเจอนบีแม้แต่ครั้งเดียว พี่น้องเราวันนี้เรา ความรักบางอย่างไม่จำเป็นต้องพบกัน นะครับพี่น้องความรักบางอย่างไม่จำเป็นต้องเจอหน้าแล้วค่อยรัก เราไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่เคยเห็นหน้าบรรดาซอฮาบะห์แต่วันนี้เรารักท่านอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เรารักนบีได้วันนี้เรารักซอฮาบะห์ได้นี่คือเนียมัตริสกีอันยิ่งใหญ่ หากวันนี้ใจเราไม่รักนบีพี่น้องใจเราไม่มีความรักต่อซอฮาบะห์นี่คือบาลานี่คือบทอาซาบบทลงโทษความรู้สึกที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้ริสกีที่ เขาเรียกว่ามี ริสกีที่มีคุณค่าขนาดนี้ เสียงนุ่มเพราะอยู่ในโรงแรมผมพูดเต็มไม่ได้เดี๋ยวแขกจะตกใจหมดนะเลยต้องใช้เสียงเบาๆแบบนี้นะครับพี่น้องอาจจะขัดกับอารมณ์หน่อยแต่ว่าต้องขอมาอัพนะอยู่ในโรงแรมเสียงดังเนี่ยเขาตกใจนึกว่ามีม็อบอะไรในโรงแรมยุ่งเลยนะครับก็เลยบอกว่า ท่านนะครับท่านซุบัยจะได้รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งฟังแล้วฟังเล่าฟังทุกวันทุกวันเรื่องราวของแต่ละคนที่เล่าให้ซุลบิจาดัยฟังจนซุลบิจาดัยกล่าวรับอิสลามอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์พี่น้องกล่าวปฏิญาณตนรับอิสลามโดยที่ยังไม่เคยเจอท่านนบีแม้แต่ครั้งเดียว มาชาอัลลอฮ์ซุลบิจาดัยรับอิสลามเงียบๆเพราะในกลุ่มชนของท่าน พวกที่อยู่ในหุบเขาวารกอนั้นไม่มีใครรับอิสลามแม้แต่คนเดียวซุลบิจาดัยคือคนแรกนะครับพี่น้องที่รับอิสลามในหุบเขานั้น และท่านก็ปกปิดมันเอาไว้ ปกปิดมันเอาไว้พี่น้องไม่บอกใครเลย ท่านแอบนะครับออกมานอกหุบเขานอกหมู่บ้านท่านไปอยู่ตามหลืบเขาเพื่อที่จะปฏิบัติอิบาดัตเพื่อที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุลบิจาดัยต้องแอบในการอิบาดัต ไม่อยากให้ใครเห็นโดยเฉพาะคนที่เป็นลุงของท่าน แต่ซุลบิจาดัยมีความหวังอยู่อันหนึ่งพี่น้องว่าสักวันลุงฉันจะต้องรับอิสลาม ลุงฉันอยากให้ลุงฉันนั้นเข้ารับอิสลาม ซุลบิจาดัยรอแล้วรอเล่าพี่น้องรอไปเรื่อยๆ ผ่านวันเป็นปีพี่น้องผ่านวันเป็นเดือนผ่านเดือนเป็นปีผ่านไปแล้ว หลายต่อหลาย ปีหลายต่อหลายเดือนก็ไม่มีวี่แววว่าลุงของซุนบิจาดัยจะรับอิสลาม จนซุนบิจาดัยทนไม่ไหวพี่น้องนาทีสุดท้าย ซุนบิจาดัย จึงเข้ามาหาลุงของเขาแล้วพูดกับลุงของเขาว่า ฉันรอการรับอิสลามของท่านนานมากๆลุงจ๋า แต่ฉันไม่เห็นวี่แววเลยว่าท่านจะรับอิสลาม ลุงพอได้ยินว่าซุนบิจาดัยรับอิสลามแล้วครับพี่น้องลุงได้ประกาศ คำพูดที่เด็ดเดี่ยวออกมาเลยว่าซุนบิจาดัยแต่นั้นเขาเรียกว่าอับดุลอุซซาอับดุลอุซซา ถ้าเจ้ารับอิสลามตามมุฮัมมัด ฉันจะเอาทรัพย์สมบัติที่ฉันให้เจ้าคืนทั้งหมด แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เจ้าใส่ฉันก็จะเอาคืนหมดเลย ชาวบ้านทั้งหมดพี่น้องต่างมาขู่ซุนบิจาดัย ว่า เจ้าเป็นคนจนนะซุนบิจาดัยแต่วันนี้เจ้ามีทุกอย่างได้เจ้ามีบ้านเจ้ามีเสื้อผ้าเจ้ามีอาหารเจ้ามีน้ำดื่มเจ้ามีความสบายเพราะลุงช่วยเจ้า แต่ถ้าเจ้ายังยืนยันในการรับอิสลามแน่นอนลุงของเจ้าจะเอาความสบายทั้งหมดคืนหมดเลยเจ้าจะไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้าที่เจ้าใส่ซุนบิจาดัย พี่น้อง อัชชัยฏอนยะอิดุกุมุลฟักรชัยฏอนมันจะขู่เราให้กลัวความจนพี่น้อง คนเราถ้าได้ยินว่าความลำบาก ได้ยินว่าความยากจนได้ยินว่าความอดอยากไม่มีใครอยากเจอมัน แต่ซุนบิจาดัยพี่น้องอีมานเข้าไปในหัวใจเขา ซุนบิจาดัยพูดต่อหน้ากลุ่มชนทั้งหมดว่าอิฟอาลูมาชิตุม พวกท่านทั้งหลายจะทำอะไรทำไปเลย ลุงถ้าลุงจะยึดทรัพย์ถ้าลุงจะเอาเสื้อผ้าเอาความสะดวกสบายของฉันคืนกลับลุงทั้งหมด อิฟอัลมาชิต ทำไปเลยลุงจ๋า อานะมุตตะบิอมุฮัมมัดฉันขอเดินตามมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันขออยู่ในแนวทางการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ท่านจะยึดทรัพย์จะเอาความเงินทองอะไรทั้งหมดฉันให้หมดเลยพี่น้อง ทันทีที่ซุนบิจาดัยพูด ผู้คนเข้ามาหาซุนบิจาดัย ถอดเสื้อออกเหลือแต่ผ้า แค่ผืนเดียวพี่น้องในตัวซุนบิจาดัย ซึ่งผ้านี้ก็เป็นผ้าที่แม่ของซุนบิจาดัยให้นะครับพี่น้องเป็นผ้าผืนหนึ่งแล้วก็ฉีกออกเป็นสองชิ้น ชิ้นหนึ่งพันเป็นผ้าสรงผ้าพันที่ข้างล่างอีกชิ้นหนึ่งพันข้างบนพี่น้องซุนบิจาดัย จากเด็กกำพร้าสู่มาสู่วัยรุ่นที่ร่ำรวย แต่สุดท้ายซุนบิจาดัยกลับไปยากจนไม่มีอะไรเหลือเลยอีกครั้งในชีวิต ซุนบิจาดัยเหลือผ้าสองผืนพี่น้องครับ เหลือผ้าสองผืนนะครับพี่น้อง แต่วินาทีที่ซุนบิจาดัยเหลือผ้าสองผืน ซุนบิจาดัย ตัดสินใจเดินทางจากหุบเขาของเขา เพียงแค่มีผ้าสองผืนไม่มีอาหารไม่มีน้ำดื่มไม่มีเสบียงไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรเลย เป้าหมายเดียวที่ซุนบิจาดัยตั้งใจจะไปผมคงไม่ต้องพูดพี่น้องก็ตอบได้ว่าซุนบิจาดัยจะไปที่ไหน แน่นอนครับ เป้าหมายพุ่งตรงไปที่มัสยิดนบีมาชาอัลลอฮ์ ซุนบิจาดัยตรงไปที่มัสยิดนบวีพี่น้องที่รักที่มีเกียรติซุนบิจาดัยไปถึงมะดีนะห์ถึงมัสยิดนบีวันนั้น ตอนกลางคืนแล้วครับพี่น้องไม่มีใครอยู่ ซุนบิจาดัยไปในมัสยิดแล้วก็นอนหลับที่มัสยิด นะพี่น้อง อยู่บริเวณฮุจรอตห้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาชาอัลลอฮ์ขอดุอานะครับพี่น้องให้เราได้ไป บริเวณฮุจรอตของท่านนบีกันทุกคน ซุนบิจาดัยยืนหลับพักอยู่ในมัสยิดนบีนั้นและอยู่ใกล้กับฮุจรอตประตูห้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ้านของนบีเหมือนที่เราผมก็เคยบอกกับพี่น้องหลายครั้งว่ากำแพงติดกับมัสยิดนบีเปิดเข้ามาเปิดม่านจากบ้านท่านก็ลงสู่มัสยิดได้เลย ซุนบิจาดัยอยู่ตรงประตูท่านซุนบิจาดัยนอนหลับ จนกระทั่งถึงเวลาซุบฮี เมื่อถึงเวลาซุบฮี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกมาจากห้องเห็นซุนบิจาดัยนอนนบีให้สลามพี่น้อง อัสสลามุอะลัยกุม ซุนบิจาดัย ตื่นพี่น้อง เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้ยินเสียงสลามจากท่านนบีนั้น ซุนบิจาดัยร้องไห้พี่น้องครับน้ำตาเต็มไปหมด วันนี้เราเดินผ่านกูโบนบี เราให้สลามท่าน เรายังร้องเลยครับพี่น้อง แต่วันนี้ซุนบิจาดัยได้ยินเสียงท่านนบีให้สลามด้วยตัวท่านเอง ซุนบิจาดัย ได้เจอคนที่เขารักที่สุดที่เขายอมทิ้งสมบัติทั้งหมดเพื่อมาเจอคนคนนี้ ซุนบิจาดัยร้องไห้จนน้ำตาชุ่มไปทั้งหน้าพี่น้องที่รักและได้จับมือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาอัลลอฮ์ ซุนบิจาดัยดีใจมากสมบัติที่ซุนบิจาดัยถูกยึดทั้งหมด ไม่สามารถจะ เทียบได้กับความสุขที่ซุนบิจาดัยได้เจอกับท่านนบีได้สลามกับท่านนบีได้จับมือท่านนบีและได้ละหมาดซุบฮีหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุนบิจาดัยเป็นละหมาดครั้งแรกของท่านในการยืนละหมาดตามท่านรอซูลในมัสยิดนบีพี่น้องครับ ความสุขแค่ไหนท่านไม่ต้องถามผมนี่คือสุดยอดของมุมินผู้ศรัทธา ในดุนยา เราตามหลังอิหม่ามมักกะอิหม่ามมะดีนะห์ อ่านละหมาดในมัสยิดนบีเรายังคอชอเรายังคูชัวเรายังมีความสุขท่านเรายังร้องไห้ นี่ตามหลังท่านนบีเองพี่น้องท่านรอซูลเป็นคนเป็นอิหม่าม ซุนบิจาดัยและบรรดาซอฮาบะฮ์ยืนข้างหลังละหมาดซุบฮีจนเสร็จ อาดาท่านนบีพี่น้องครับทุกครั้งเวลานบีละหมาดเสร็จวิริตจบนบีก็จะหันมาคุยกับซอฮาบะฮ์นบีหันมา หาซุลบิจาดัย และถามซุลบิจาดัยว่า เจ้าคือใคร ซุลบิจาดัยก็บอกว่าเขาเป็นลูกคนนั้นคนนั้นมาจากตระกูลตรงนั้นตรงนั้น และท่านนบีจึงถามท่านซุลบิจาดัยว่าและท่านชื่ออะไรนี่ดูความอ่อนน้อมของท่านนบีพี่น้องครับ เสน่ห์เอาพูดง่ายๆนะพี่น้องเสน่ห์ในตัวรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกตั้งแต่ปลายผมจดปลายเท้าทั้งหมดคือสิ่งที่น่า ค้นคว้าน่าเป็นเสน่ห์ทั้งหมดของท่านแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะจดจำนะพี่น้องความอ่อนน้อมความถ่อมตนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเห็นเด็กหนุ่มชะบาบแปลกหน้านบีคุย ท่ามกลางซอฮาบะห์นบีเข้าไปใกล้ และนบีถามชื่อว่าเจ้าชื่ออะไร ซุลบิจาดัยจึงตอบว่าฉันชื่อว่าอับดุลอุซซาพี่น้องบอกต่อหน้าท่านนบีว่าฉันชื่ออับดุลอุซซาท่านนบีบอกบัลไม่ใช่ เจ้าคืออับดุลลอฮ์ท่านนบีเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับพี่น้อง ซุลบิจาดัยบอกฉันชื่ออับดุลอุซซานบีบอกไม่ อับดุลลอฮ์ท่านคืออับดุลลอฮ์ พี่น้อง หลังจากวันนั้นซอฮาบะห์ทั้งหมดเรียกซุลบิจาดัยว่าอับดุลลอฮ์นะครับและให้ฉายาว่าซุลบิจาดัยผู้ที่ห่มผ้าสองผืนเพราะวันแรกที่ซุลบิจาดัยมาที่มะดีนะห์ซุลบิจาดัยนอนแค่ใส่ผ้าสองผืนแค่นี้เองครับพี่น้อง ซุลบิจาดัยไม่มีบ้าน ซุลบิจาดัยอยู่ที่มัสยิดซุลบิจาดัยอยู่ใกล้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุลบิจาดัย ไม่ได้สบายเหมือนสมัยอยู่กับลุงแต่ความสุขที่ซุลบิจาดัยได้รับพี่น้อง มันยิ่งใหญ่ที่สุดนะมันมีความสุขในการได้ฟังอัลกุรอานได้เรียนหะดีษได้ฟังหะดีษจากท่านนบีได้เดินตามแบบของท่านซุลบิจาดัยมองท่านนบีทุกวันได้เห็นนบีทุกวันได้ซึมซับอัคลากของท่านนบีได้รักท่านนบีได้อยู่รับใช้ท่านนบีนั่นคือสุขที่สุดของบุรุษที่ชื่อว่าซุลบิจาดัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นี่คือความสุขที่สุดนะครับพี่น้องของซอฮาบะห์ที่ชื่อซุลบิจาดัยเขายอมสละดุนยาทั้งหมดเลย เขายอมสละทรัพย์ทั้งหมดเพื่อมีชีวิตอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เรายอมสละเหมือนซุลบิจาดัยไหม ผมก็ไม่กล้ารับว่าผมทำได้ วันนี้เสียงอาซานดังขึ้นเราพร้อมจะสละดุนยาเราไปละหมาดไหมครับพี่น้อง เราพร้อมจะหยุดดุนยาเราเพื่อสู่อิบาดัตต่ออัลลอฮ์หรือไม่ วันนี้ ดุนยาเข้าเราพร้อมจะทิ้งอาคิเราะห์ แต่เมื่ออาคิเราะห์มาเราไม่พร้อมที่จะทิ้งดุนยานี่คือปัญหาของชีวิตเราซอฮาบะห์เขาพร้อมจะทิ้งดุนยาทันทีถ้าอัลลอฮ์ต้องการเขา เขาพร้อมจะสละดุนยาเมื่อใดอาคิเราะห์มันมาถึงเขาพร้อมจะสละความสบายเพื่อสู่ความลำบากในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือซอฮาบะห์ ส่วนเราสละอาคิเราะห์ได้เพื่อความสุขในดุนยาพี่น้องครับ ซุลบิจาดัยจึงได้อยู่กับท่านนบีอย่างนั้นตลอดมาพี่น้องครับอยู่แบบนั้น จนซอฮาบะห์นะครับพี่น้องรักซุลบิจาดัย ซุลบิญาดัยออกรบพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดไม่เคยพลาด ตั้งแต่ที่ซุลบิญาดัยเข้ารับอิสลาม จนวันหนึ่งพี่น้องครับ ถึงศึกสงครามตะบูก สงครามตะบูก สงครามสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ออกไปรบด้วยตัวท่านเอง ซุลบิญาดัยก็ออกไปกับท่านนบีด้วยในศึกตะบูกครั้งนั้น แต่ในคืนนั้นพี่น้องครับ ในวันนั้น ซุลบิญาดัยได้เข้ามาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบอกกับนบีว่า นะครับบอกยารอซูลุลลอฮ์ ขอดุอาให้ซุลบิญาดัยตายชะฮีดด้วยเถิดยารอซูลุลลอฮ์ ซุลบิญาดัยบอกกับท่านนบีตรงนั้นเลยนะครับว่า ขอให้ฉันชะฮีดด้วยเถิด คนที่กล้าเข้าไปหาท่านนบี แล้วพูดว่าขอให้ฉันชะฮีดด้วยเถิดแบบนี้ คือคนที่มีหัวใจพร้อมจะสละจริงๆแล้วครับพี่น้อง ซุลบิญาดัยไปหานบียารอซูลุลลอฮ์ขอดุอาให้ฉันชะฮีดด้วยเถิด ท่านนบีได้ยินอย่างนั้นนบีจึงขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับพี่น้องว่า ขอพระองค์อัลลอฮ์ได้โปรด คุ้มครองปกป้องซุลบิญาดัยให้พ้นจากดาบของคนกาเฟรด้วย มาชาอัลลอฮ์ ซุลบิญาดัยขอให้ตายชะฮีดแต่นบีขอให้ซุลบิญาดัยปลอดภัยจากดาบของบรรดามุชริกีนกับ จากบรรดาดาบของกาเฟรนั่นคือนบีขอดุอาไม่ให้ซุลบิญาดัยถูกฟันพี่น้องครับ ซุลบิญาดัยได้ยินดุอาอย่างนั้นซุลบิญาดัยจึงบอกกับท่านนบีว่า ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นยารอซูลุลลอฮ์ซุลบิญาดัยเนี่ยอยากจะโดนดาบแล้วก็เสียชีวิตชัยแต่นบีกลับขอให้อัลลอฮ์ปกป้อง อย่าให้ดาบของคนกาเฟรโดนซุลบิญาดัยเลย ซุลบิญาดัยจึงบอกยารอซูลุลลอฮ์ฉันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นฉันอยากจะโดนดาบและจะได้ตายชัยนบีจึงบอกซุลบิญาดัยว่า ถ้าเจ้านะซุลบิญาดัยถ้าผมพูดอธิบายง่ายๆ เจ้าออกมาในทางของอัลลอฮ์แบบนี้ หากว่าเจ้าป่วยและเจ้าล้มตายเนื่องจากการเจ็บป่วย เจ้าคือชะฮีด ถ้าซุลบิญาดัยอยู่บนพาหนะแล้วตกพาหนะลงมาแล้วเสียชีวิตเจ้าคือชะฮีด มาชาอัลลอฮ์นบีขอให้ได้ชะฮีดโดยไม่ต้องโดนดาบคุณกาเฟรพี่น้องครับ ซุลบิญาดัยดีใจมากนบีขอวันนี้นะพี่น้อง แล้วก็คืนนี้ ตอนกลางคืนยาอัลลอฮ์ซุลบิญาดัย เจ็บครับพี่น้อง เกิดอาการไม่สบายขึ้นล้มป่วย พี่น้องถ้าผมพูดง่ายๆนบีขอตอนเย็นพอตอนกลางคืนซุลบิญาดัยป่วย ซุลบิญาดัยป่วย แล้วก็ไม่สบายหนักจนกระทั่งเสียชีวิตในคืนนั้น ดูพี่น้องอัลลอฮ์นบีขอดุอาต่ออัลลอฮ์ปั๊บเนี่ยอัลลอฮ์รับโดยเร็วเลย ให้ซอฮาบะห์ของท่านซุลบิญาดัย เด็กหนุ่มที่เสียสละทั้งหมด ซุลบิญาดัยท่านยอมทิ้งบ้านของท่าน ท่านยอมทิ้งครอบครัวของท่าน ท่านยอมทิ้งทรัพย์สมบัติความสบายท่านยอมทิ้งแผ่นดินเกิด ท่านมาตายในหนทางในสงครามตะบุ ท่านตายห่างจากญาติพี่น้องท่านท่านตายในบนแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนท่าน ท่านยอมสละทั้งหมดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้ ยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับคนที่ยอมตายในแผ่นดินในสถานที่ที่ไม่ใช่ไม่มีญาติพี่น้องอะไรของตัวเองเลย ซุลบิญาดัยเสียชีวิตในคืนนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺยกเกียรติซุลบิญาดัย ด้วยกับอะไรครับพี่น้อง เมื่อซุลบิญาดัยเสียชีวิตแน่นอนชะฮีดนบีขอดุอาให้แล้ว และชะฮีดโดยไม่โดนดาบกาเฟรแม้แต่รอยข่วนเดียว คืนนั้นบรรดาซอฮาบะห์ที่มีเกียรติมาร่วมกันขุดหลุมกุโบร์ให้กับท่านซุลบิญาดัยดูพี่น้องเด็กหนุ่ม คนจนๆเด็กกำพร้าคนหนึ่งแค่นั้นเอง แต่กูโบของเขาถูกขุดด้วยกับบรรดาซอฮาบะห์ผู้ทรงเกียรติ บรรดาซอฮาบะห์ขุดหลุมนี้ให้กับซุลบิญาดัยแค่นั้นยังไม่แปลกพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงไปในหลุมนั้นด้วยตัวท่านเอง และ สั่งใช้ให้อุมัรอิบนุค็อฏฏอบ และอบูบักรอัสซิดดีกสองท่าน ช่วยกันยกมัยัตของซุลบิญาดัยขึ้น แล้วส่งมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในละฮัดในหลุมศพข้างล่าง พี่น้องนึกภาพตามผมนะครับ หลุมศพเราลงไปแบบนี้ ท่านนบีอยู่ในหลุมคอยรับศพซุลบิญาดัยที่จะลงมา ลำพังแต่ซอฮาบะห์คนอื่นส่งก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้ว แต่นี่ท่านนบีใช้ให้อบูบักรและอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ช่วยจับศพของซุลบิญาดัยทั้งคู่มืออันมีเกียรติของอาวุโสแห่งอิสลามทั้งสองท่านอบูบักรและอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ทั้งสองท่านช่วยกันประคองซุลบิญาดัยท่านนบีบอก ให้เอาพี่น้องของท่านเข้ามาใกล้ๆฉันนบีเป็นคนรับมายัดของซุลบิญาดัยด้วยตัวของท่านนบีเองรับแล้ว เป็นผู้ที่จับมายัดของซุลบิญาดัยจับศพของท่านซุลบิญาดัยเนี่ยนะครับพี่น้องใส่เข้าไปในหลุมละฮัดด้วยมือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันมีเกียรติ อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เห็นแบบนั้น อิบนุมัสอูดบอกว่ายาไลตะนี กุนตุซอฮิบัลฮัฟเราะห์ ฉันอยากจะเป็น ศพอยากจะเป็นมัยยัตอันนี้จริงๆฉันอยากจะตายเหมือนซุลบิจาดัยฉันอยากจะได้รับเกียรติเหมือนซุลบิจาดัย ท่านนบีฝังศพให้ท่านนบีเอามายัดลงหลุมให้อบูบักรอุมัรช่วยประคองศพให้บรรดาซอฮาบะห์ขุดหลุมให้อิบนุมัสอูดบอกฉันอยากจะเป็นเหมือนซุลบิจาดัย ทั้งที่ฉันเนี่ยนะรับอิสลามก่อนซุลบิจาดัย15 ปีพี่น้อง ซุลบิจาดัยรับอิสลามหลังอิบนุมัสอูด15 ปี อิบนุมัสอูดยังไม่ได้เหมือนที่ซุลบิจาดัยได้อัลลอฮฺตะอาลาให้ซุลบิจาดัยสมไหมครับพี่น้อง มาชาอัลลอฮ์เพราะเขาสละแล้วดุนยาได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกียรติอันยิ่งใหญ่อะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่มัยยัตของเรา เข้าไปในหลุมศพ ด้วยกับมือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การที่มัยยัตของเราถูกยกโดยกับอบูบักรอัสซิดดีกอุมัรอิบนุค็อฏฏอบอัลฟารูก พาเข้าไปในหลุมศพท่านนบีเป็นคนประคองมัยยัตเราเองพี่น้องครับยิ่งใหญ่และมีเกียรติยิ่งกว่าใครๆในโลกอัลลอฮ์ไม่ได้ให้กับทุกคนหนึ่งในนั้นที่อัลลอฮ์ให้ ซุลบิจาดัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาชาอัลลอฮ์พี่น้องอัลลอฮ์ให้ ตามเนื้อผ้าแน่นอนพี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้ ซุลบิจาดัยเป็นบุคคลหนึ่งที่เสียสละ เป็นบุคคลหนึ่งที่ ขายชีวิตของเขา เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง ในค่ำคืนนี้ ประมาณ30นาทีนะครับได้โดยประมาณ เรื่องราวของท่านซุลบิจาดัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุเด็กหนุ่มที่ยอมสละความสบาย เพื่อชีวิตในอาคิเราะห์เด็กหนุ่มผู้ที่ยอมทิ้งทรัพย์สมบัติยอมแลกทั้งหมด เพื่อได้อยู่กับคนที่เขารักที่สุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์นะค่ำคืนนี้ผมก็ขออนุญาตรบกวนเวลาท่านแต่แค่นี้เพราะง่วง นะง่วงมากๆนะวันนี้ง่วงนะ ก็ ญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับและเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปนะครับค่ำคืนนี้ จากลากันก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์